นี่เป็นขั้นที่หกแล้ว เจ้าจะทำต่อไปหรือไม่ ลี่ฉิงซานถาม แม้อันฉงจือจะไม่พูดถึงเรื่องนี้ แต่พวกเขาสามารถขอให้หมาปูอีทำนายโชคชะตาของเฉียนหงจือ หากล่วงรู้โชคชะตาของนาง มันจะไม่ใช่ภารกิจค้นหา แต่เป็นภารกิจช่วยเหลือ เสี่ยวอันพยากรณ์ด้วยเคล็ดวิชาหอตำราเมคาทั้งเจ็ด แต่ผลลัพธ์ของการทำนายหกครั้งที่ผ่านมาล้วนแย่มาก แต่นางยังปฏิเสธที่จะยอมแพ้ เพราะนางรู้สึกว่ามันแปลก หากเฉียนหงจื่อตาย หอตำราเมคาทั้งเจ็ดควรจะสามารถบอกตำแหน่งศพของนางอย่างคร่าวๆ อย่างไรก็ตาม การทำนายหกขั้นที่ผ่านมาชี้ให้เห็นว่า นางอยู่ในนรก ซึ่งเป็นสถานที่ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ แม้นรกจะเป็นสถานที่ที่ดวงวิญญาณจะกลับไป แต่มันก็แปลก ข้าต้องการทำนายอีกหนึ่งขั้นที่เหลือ ได้ ลี่ฉิงซานพยักหน้า แม้เคล็ดวิชาจิตวิญญาณเต่าจะมีวิธีทำนายเช่นกัน แต่เขายังอยู่ในขั้นที่สองจากเก้าขั้น สิ่งที่เขาทำได้คือสัมผัสถึงอันตรายเท่านั้น เสี่ยวอันสร้างสัญลักษณ์มือ ปราณหยินหยางและปราณทั้งห้ารวมเป็นเจ็ดธาตุถูกควบแน่นตามวิธีการพิเศษ ราวกับพวกมันผสานเป็นหนึ่งเดียวกับโลกใบนี้ และสะท้อนเศษเสี้ยวของโชคชะตาที่มองไม่เห็นออกมา ในที่สุดมันก็ควบแน่นเป็นกระบอกไม้เสียมซี สีสันนับพันเฉดสีหมุนวนราวกับภาพดวงตา ลี่ฉิงซานมองเพียงชั่วครู่และรู้สึกหัวหมุน เคล็ดวิชาหอตำราเมคาทั้งเจ็ดมีต้นกำเนิดมาจากการทำนายดวงทั้งเจ็ดที่เก่าแก่ที่สุด เพื่อตัดสินโชคชะตาทั้งอดีตและอนาคต ลี่ฉิงซานไม่สามารถบอกได้ว่าเกิดสิ่งใดขึ้น เขาเพียงสงสัย หากเขาใช้เคล็ดวิชาจิตวิญญาณเต่าในการทำนาย มันจะเป็นอย่างไร เสี่ยวอันขมวดคิ้ว นางปลดปล่อยจินตนาการทั้งหมด และพยายามอ่านข้อมูลจากแผ่นไม้เซียมซี โชคชะตาจะไม่บอกรายละเอียดที่ชัดเจน มันจะบอกข้อมูลคร่าวๆ เช่นวันนี้ท่านจะโชคร้าย มันเป็นสิ่งที่ต้องตีความและทำความเข้าใจด้วยตนเอง งานหลักของนักพยากรณ์ข้อมูลคือการอ่านข้อมูล แผ่นไม้กระพริบอยู่ในมือของเสี่ยวอัน ก่อนจะสลายหายไปในไม่ช้า ลี่ฉิงซานถาม เป็นอย่างไรบ้าง เสี่ยวอันเปิดเปลือกตาขึ้นและขมวดคิ้วแน่น หอตำราเมคาทั้งเจ็ดใช้หกขั้นแรกเป็นฐาน ขั้นที่เจ็ดเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุด นางพบเศษเสี้ยวของการอยู่รอดจากขุมนรก มันอ่อนแอจนแทบสิ้นหวัง มันเหมือนตะเกียงดวงเล็กๆท่ามกลางพายุฝน ซึ่งสามารถดับลงได้ทุกเมื่อ ลี่ฉิงซานฟังคำอธิบายของเสี่ยวอัน และครุ่นคิดอยู่พักหนึ่ง ไปหานางกันเถอะ ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง แมลงวันบินวนแหล่งที่มาของกลิ่น เมื่อมันไม่พบแมลงวันตัวอื่น มันก็สบายใจขึ้นเล็กน้อย อย่างไรก็ตาม มันไม่สามารถต้านทานความเย้ายวนของกลิ่นนั้น ด้วยสัญชาตญาณ มันบินลงไปที่ดวงตาที่เบิกกว้างของศพ เป็นเพียงเวลานี้ที่บางอย่างแหวกว่ายผ่านรูม่านตาของศพ และทำให้มันเปลี่ยนแปลงไป แมลงวันตกสู่พื้นอย่างเงียบๆ ชีวิตที่แสนสั้นของมันกำลังจะสิ้นสุดลง เหมือนสิ่งมีชีวิตอื่นๆที่นอนตายอยู่บนพื้น ด้วยความเฉลียวฉลาด ดวงตาหมุนไปรอบๆและสังเกตสิ่งรอบข้าง มีเพียงนางเท่านั้นที่รู้ว่าตนเองอยู่ที่นี่มานานเท่าใดแล้ว จิตใจของนางแตกสลาย ประสาทสัมผัสของนางราวกับไม่เคยมีอยู่ ซึ่งทำให้นางรู้สึกเหมือนอยู่ที่นี่มานานกว่าศตวรรษแล้ว ความมีเหตุผลของนางเป็นเพียงสิ่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ ราวกับนางต้องการกู้คืนซากปรักหักพังขึ้นมาใหม่ มันไร้สาระและไร้จุดหมาย อย่างไรก็ตาม นางค้นพบความสำนึกรู้เกี่ยวกับแนวคิดเรื่องเวลาที่หายไปนานของนาง ความทรงจำค่อยๆย้อนกลับไป เมื่อประมาณสองสามเดือนก่อน แสงอาทิตย์ยามเที่ยงทะลุผ่านยอดไม้ลงมายังผืนป่า และทำให้เกิดประกายแสงระยิบระยับในลำธารตื้นๆ นางก้าวเข้าไปในลำธารและรบกวนความเงียบสงบของสถานที่แห่งนั้น นางพยายามจดจ่ออยู่กับการค้นหาสัตว์ปีศาจกินคน เพื่อที่นางจะได้ลืมเหตุผลเดิม ซึ่งทำให้นางมาที่นี่ แต่นางไม่สามารถลืมมัน โลกกำลังก้าวเข้าสู่ปลายฤดูใบไม้ผลิ แต่หัวใจของนางยังอยู่ในฤดูหนาวอันเย็นเยือก นางไม่สามารถลืมความวุ่นวาย นางไม่พบสิ่งใดในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งทำให้นางสามารถถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ดูเหมือนพลังงานบางอย่างดึงนางเข้าหาบางสิ่งตลอดเวลา นางอยากยอมแพ้และเดินทางไกล เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ในที่ที่ไม่มีผู้ใดรู้จัก อย่างไรก็ตาม มีทักษะการพยากรณ์อยู่มากมายบนโลกใบนี้ มันไม่ใช่เรื่องยากหากบางคนจะค้นหานางและฆ่านาง นางหยุดอยู่กลางลำธาร เมื่อนางข้ามผ่านลำธารสายนี้ นางจะไปถึงส่วนลึกของป่า ซึ่งเต็มไปด้วยอันตราย นางสามารถยกเลิกภารกิจเมื่อนางไปถึงขั้นนั้น เจ้ากำลังมองหาผู้ใด เมื่อนางต้องการหันหลังกลับ เสียงที่อ่อนโยนก็หยุดนาง เสียงมาจากผู้ชายมีใบหน้าอ่อนโยนพอๆกับน้ำเสียงของเขา มุมปากของเขาโค้งตัวเป็นรอยยิ้มบาง เสื้อคลุมสีดำของเขามืดมิดเหมือนกลางคืน ชายเสื้อของเขาเคลื่อนไหวไปตามกระแสน้ำ นางถอนหายใจเบาๆ ราวกับภาระอันยิ่งใหญ่ถูกยกลงจากบ่าของนาง อันตรายที่นางรอคอยมาตลอดปรากฏแล้ว จากนั้นนางก็ค่อยๆหันหน้าไป นางโค้งคำนับ ผู้ใต้บังคับบัญชาเฉียนหงจือ คารวะผู้ทำพิธีบัวดำ ในที่สุดนางก็พบบุคคลสำคัญของนิกายบัวขาวนอกเหนือจากเทพมารดอน เฉียนหงจือ เจ้ายังกล้ามาที่นี่อีกงั้นหรือ ก่อนที่ผู้ทำพิธีบัวดำจะกล่าวสิ่งใด เด็กผู้หญิงตัวเล็กในชุดขาวก็โผล่ออกมาจากข้างหลังเขา นางดูเหมือนอายุไม่เกินห้าหรือหกขวบ เสียงของนางเด็กมาก แต่ความเย็นเยียบในดวงตาของนางเพียงพอที่จะทำให้เลือดในกายของฝ่ายตรงข้ามแข็งตัวทันที เฉียนหงจือไม่กล่าวสิ่งใด ถูกต้อง นี่คือเทพมารดอน ที่มาของความกลัวของนางมาตลอด เจ้าตามหาเรามาตลอดงั้นหรือ ผู้ทำพิธีบัวดำถามด้วยความสงสัย พวกเขารู้ถึงการมาถึงของเฉียนหงจือ แต่พวกเขาเกรงว่ามันจะเป็นกับดัก พวกเขาพยายามเค้นความคิดเพื่อป้องกันไม่ให้เทพมารดอนตกสู่หลุมพราง อย่างไรก็ตาม วันนี้เขาไม่สามารถระงับความสงสัยได้อีกต่อไป ซึ่งเป็นเหตุผลที่พวกเขาปรากฏตัว กูเยี่ยนหยินไม่ได้ไล่ล่าพวกเขา ซึ่งหมายความว่านางไม่สนใจอดีตศัตรูของนางอีกต่อไป ถูกต้อง เกมจบลงแล้ว เฉียนหงจือทรุดตัวลงคุกเข่าและก้มศีรษะลงไปในน้ำ ถูกต้อง เฉียนหงจือถูกควบคุมด้วยกูเยี่ยนหยิน และทำความผิดร้ายแรง ข้าสมควรตายเป็นพันครั้ง ข้ามาเพื่อขอรับโทษจากเทพมารดอน และผู้ทำพิธีโดยเฉพาะ อย่าเอ่ยชื่อนั้น เด็กผู้หญิงกรีดร้อง ข้าไม่ใช่ผู้ทำพิธีอีกต่อไป เรียกข้าว่าบัวดำ ข้ายังเป็นเทพมารดอนบัวขาว ผู้หญิงตะโกน ได้ได้ ท่านยังเป็นเทพมารดอนบัวขาว บัวดำก้มลงพูดกับเด็กผู้หญิง หลังจากนั้นเขาก็ยืนตัวตรงอีกครั้ง และลูบขมับเหมือนกำลังมีปัญหา ข้าอยากไว้ชีวิตเจ้า แต่เจ้าหาเหตุผลที่ดีกว่านี้ไม่ได้งั้นหรือ ตอนนี้เทพมารดอนอารมณ์ไม่ดี นางเอาใจยากมาก เฉียนหงจือต้องการกล่าวบางคำ แต่บัวดำขัดจังหวะด้วยการยกมือขึ้น ข้าไม่อยากได้ยินคำโกหกของเจ้า โปรดปฏิบัติกับพวกเราด้วยความจริงใจ ตกลงหรือไม่ เพื่อให้เจ้าเข้าใจความรุนแรงของเรื่องนี้ ข้าจะฆ่าเจ้าหากเจ้าโกหกแม้แต่คำเดียว ข้าไม่อยากฟังนาง บัวดำ ฆ่านาง ฆ่านาง เทพมารดอนกระทืบเท้าตลอดเวลา และทำให้น้ำสาดกระเซ็นไปทั่ว บัวดำคว้ามือน้อยๆของเทพมารดอนและกล่าว รีบพูด เทพมารดอนกำลังจะหมดความอดทน ยืนขึ้น และมองตาข้า บอกข้าว่าเหตุใดเจ้าถึงมาที่นี่ เฉียนหงจื่อยืนขึ้น และมองเข้าไปในรูม่านตาที่มืดมิดของบัวดำ นางไม่สามารถกล่าวสิ่งใดออกมาได้แม้แต่คำเดียว เพราะสิ่งที่นางเตรียมไว้มีเพียงเรื่องโกหก ข้าต้องการทางออก อย่าแม้แต่จะคิด เทพมารดอนเตะน้ำอย่างดุเดือด บัวดำยิ้ม ดีมาก มีบางอย่างที่เราทั้งสองต้องการ ไม่ต้องสงสัยเลยว่า การฆ่าเพราะความเกลียดชังไร้ประโยชน์ แน่นอนว่า ไม่ใช่ทุกคนที่เห็นด้วยกับสิ่งนั้น ตัวอย่างเช่น เทพมารดอนตัวน้อยที่ยืนอยู่ข้างกายเขา นางต้องการถลกหนังเฉียนหงจือทั้งเป็น ข้าสงสัยว่าเหตุใดเจ้าถึงไม่ได้รับผลกระทบจากทักษะชำระล้างจิตใจ เฉียนหงจือกล่าว นั่นอาจเป็นเพราะข้าฝึกฝนทักษะมนต์เสน่ห์ วิธีชำระล้างจิตใจไม่ใช่ทักษะเกี่ยวกับมนต์เสน่ห์ เจ้ารู้ที่มาของมันหรือไม่ เฉียนหงจือส่ายศีรษะ นางไม่รู้ว่าทักษะนี้ทำสิ่งใดกับนาง บัวดำอธิบาย พระโพธิสัตว์องค์หนึ่งเห็นว่าผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนไม่ต้องการแบกรับความรู้สึกโศกเศร้าของพวกเขา ดังนั้นพระโพธิสัตว์องค์นั้นจึงสร้างทักษะที่ช่วยเติมเต็มความคิด และทำให้พวกเขารู้แจ้งได้ในพริบตา แม้แต่คนโง่เขลาก็ยังตรัสรู้ได้ โดยไม่ผูกถูกมัดด้วยความรู้สึกต่างๆ มันถูกเรียกว่าทักษะเติมเต็มภูมิปัญญา มันไม่ใช่ทักษะควบคุมจิตใจบนเส้นทางสายปีศาจ ทักษะชำระล้างจิตใจมีต้นกำเนิดมาจากสิ่งนั้น มันไม่สามารถต่อต้าน เนื่องจากมันเป็นทักษะที่มีประโยชน์ต่อผู้คนตั้งแต่แรก ภายใต้อิทธิพลของทักษะนี้ พวกเขาจะได้รับความเข้าใจบางอย่าง ขจัดปัญหาทางจิตใจออกจากเส้นทางแห่งการบ่มเพาะ หากฮัวเฉิงซานได้รับอิทธิพลจากทักษะนี้ เขาอาจก้าวเข้าสู่ขอบเขตของผู้ฝึกตนก่อกำเนิดได้ทันที หลังจากนั้นเฉียนหงจือก็เข้าใจว่า เหตุใดสมาชิกนิกายบัวขาวที่ได้รับอิทธิพลจากทักษะนี้จึงต้องยิ้มตลอดเวลา ราวกับพวกเขารู้สึกมีความสุขอย่างไม่รู้จบสิ้น บัวดำกล่าว เจ้าบอกข้าได้หรือไม่ว่าเพราะเหตุใด เฉียนหงจือก้มศีรษะลง แท้จริงแล้วข้าอยากเป็นเหมือนพวกท่านมาก ในชีวิตของนาง มีบางช่วงเวลาที่นางมีความสุขเช่นกัน แต่นางจำช่วงเวลาเหล่านั้นไม่ได้แล้ว นางขมวดคิ้วและส่ายศีรษะอย่างไร้เรี่ยวแรง แต่ข้าแค่มีความสุขไม่ได้ ดังนั้น เจ้าก็ไม่มีความสุข ข้าเข้าใจแล้ว บัวดำถอนหายใจเบาๆและรู้สึกสงสารนาง เดิมทีเขาคิดว่ามันเป็นแผนการของกู่เยี่ยนหยินที่ใช้สิ่งประดิษฐ์ทางจิตวิญญาณบางอย่าง เพื่อต่อต้านทักษะชำระล้างจิตใจ แต่คำตอบที่เขาได้รับกลับเรียบง่ายอย่างน่าประหลาดใจ กระทั่งวิชาชำระล้างจิตใจก็ไม่สามารถชำระล้างความเจ็บปวดของนาง ที่เหมือนกากตะกอนสีดำ แท้จริงแล้วเขาเคยเห็นสถานการณ์คล้ายกันนี้มาก่อน แต่คนส่วนใหญ่ที่สามารถต่อต้านทักษะชำระล้างจิตใจ จบลงด้วยการฆ่าตัวตายในไม่ช้า แม้พวกเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไป พวกเขาก็จะทุกข์ทรมานอย่างไม่รู้สิ้นสุด พวกเขาไม่ต่างจากผีดิบที่มึนงง และไม่มีสมาธิทำสิ่งใด ตั้งแต่พวกเขาไม่สามารถหลุดพ้นจากความตาย ความตายจึงกลายเป็นทางรอดที่ดีที่สุดของพวกเขา แล้วเหตุใดเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ เพราะเหตุใด เฉียนหงจือลดศีรษะลงและพึมพำ ทันใดนั้นนางก็ยิ้มและจัดทรงผมของนาง บางทีอาจเป็นเพราะข้าไม่อยากตาย เมื่อมาถึงขั้นตอนนี้ การทำงานหนักกลายเป็นไร้ประโยชน์ ชะตากรรมของนางอยู่ในมือของผู้อื่น อย่างไรก็ตาม นางไม่รู้สึกกลัวแม้แต่น้อย เช่นเดียวกับที่บัวดำกล่าว ความตายไม่ใช่ทางเลือกที่เลวร้ายสำหรับนาง บัวดำกล่าวอย่างจริงใจว่า หงจือ ข้าอยากให้เจ้ามีชีวิตอยู่จริงๆ ไม่ อย่าแม้แต่จะคิดถึงเรื่องนั้น เทพมารดอนกรีดร้อง ปัญหาคือ ข้าควรทำอย่างไรเพื่อให้เจ้ามีชีวิตอยู่ แม้ข้าจะไม่ใช่ผู้ทำพิธีอีกต่อไป แต่ข้าจะขัดคำสั่งเทพมารดอนได้อย่างไร บัวดำ เจ้าอยู่ฝ่ายใด เทพมารดอนเน้นย้ำทุกคำพูด ขณะที่นางเตะน่องของบัวดำด้วยความโกรธ เฉียนหงจือเงยหน้าขึ้น ผ่านรอยแยกของแมกไม้ แสงแดดส่องประกายระยิบระยับเหมือนดวงดาว ร่างของนางสะท้อนอยู่ในสายน้ำอันเงียบสงบ ราวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ไม่มีสิ่งใดเกี่ยวข้องกับนาง นางทำได้เพียงปล่อยมันไปตามโชคชะตา บัวดำครุ่นคิดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะเผยรอยยิ้ม เขายกนิ้วขึ้นและกล่าว ผู้คนมักพูดว่าไม่มีผลลัพธ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่หากเจ้ามองอย่างพิจารณา เจ้าจะสามารถหาทางออกได้เสมอ หลังจากนั้นเขาก็หมอบลง และกล่าวกับเทพมารดอนว่า ท่านแม่ ท่านพอใจหรือไม่ หากข้าฆ่านางเช่นนี้ มันจะกลายเป็นทางรอดสำหรับนาง เทพมารดอนกล่าว เจ้าคิดว่าข้าจะฆ่านางอย่างง่ายดายงั้นหรือ ข้าจะทำให้นางต้องทนทุกข์ทรมาน จนกว่านางจะร้องไห้สะอึกสะอื้น และขอร้องข้าจนกว่าจิตใจของนางจะแตกสลาย จากนั้นข้าก็จะฆ่านาง ริมฝีปากของเฉียนหงจือโค้งตัวเป็นรอยยิ้มเยาะ ร้องไห้สะอึกสะอื้น จิตใจแตกสลาย เจ้าต้องการให้ข้าแสดงให้เจ้าดูตอนนี้เลยหรือไม่ บัวดำดูเหมือนจะเข้าใจปมของเรื่อง เขายิ้ม ได้ การทรมานที่โหดเหี้ยม ท่านยังจำสิ่งนั้นได้หรือไม่ เทพมารดอนนึกถึงบางสิ่งก่อนจะเผยรอยยิ้มชั่วร้าย ถูกต้อง เราจะทำเช่นนั้น เจ้าฉลาดที่สุด นางหยิบบางอย่างออกมาจากแหวนมิติที่นิ้วของนาง และส่งให้บัวดำ บัวดำผายมือ และเผยให้เห็นอสรพิษตัวเล็กเท่าเส้นผมถูกผนึกอยู่ในอำพัน มันมีขนาดเล็กจนไม่น่าเชื่อ แต่มันมีสีสันที่งดงามน่าหลงไหล เฉียนหงจือถาม นี่คือ สิ่งนี้มาจากกู้โจว แมลงกู่ เฉียนหงจือขมวดคิ้ว มณฑลกู้โจวอยู่ในเทือกเขาไร้ขอบเขต แม้จักรพรรดิตาเซียจะปกครองมันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมา แต่มันยังเป็นสถานที่ไร้อารยธรรม และไม่ถูกพัฒนา ผู้คนที่นั่นถือเป็นคนเถื่อนที่บ่มเพาะด้วยวิธีของตนเอง แมลงกู่เป็นหนึ่งในทักษะที่แปลกประหลาดที่สุดของพวกเขา ถูกต้อง ท่านจะฆ่าข้าด้วยสิ่งนี้งั้นหรือ ข้าได้ยินมาว่า มันไม่ได้มีไว้เพื่อฆ่าคน แต่เป็นวิธีทรมานที่ทำให้เป้าหมายรู้สึกอยากตายมากกว่ามีชีวิตอยู่ ดวงตาของเฉียนหงจือส่องประกาย เนื่องจากมันเป็นการทรมาน มันก็หมายความว่านางยังมีโอกาสรอดชีวิต แม้มันจะเป็นสิ่งที่ใช้ทรมาน แต่ตลอดสามร้อยปีที่ผ่านมา ไม่เคยมีผู้ใดรอดชีวิตจากมัน พวกเขาล้วนตายเพราะความเจ็บปวดทรมาน กระทั่งบุรุษที่แข็งแกร่งและเย็นชาที่สุด ก็ยังอ่อนแอเหมือนเด็กเมื่อถูกสิ่งนี้โจมตี รอยยิ้มของเทพมารดอนกว้างขึ้น มันเป็นวิธีทรมานที่โหดร้าย แม้แต่เฉียนหงจือก็ยังรู้สึกสั่นสะท้านอยู่ภายใน บัวดำกล่าวต่อ เมื่อเวลาผ่านไป ผู้คนก็ค้นพบว่าสิ่งนี้ไม่ได้สังหารเป้าหมาย แต่เป้าหมายจะฆ่าตัวตายด้วยตัวเอง เพราะไม่สามารถอดทนต่อความทุกข์ทรมาน หากเจ้าสามารถอดทนต่อความเจ็บปวด เจ้าจะได้รับประโยชน์มหาศาลจากมัน นิกายบางแห่งกระทั่งบูชาสิ่งนี้เป็นเทพเจ้าของพวกเขา เฉียนหงจือก้าวผ่านลำธารและเดินเข้าไปหาอสรพิษตัวน้อยโดยไม่ลังเล ความเจ็บปวดงั้นหรือ นางอดทนต่อความเจ็บปวดมาตลอดชีวิต บัวดำปิดฝ่ามือ ใบหน้าของเขากลายเป็นมืดครึ้ม เจ้าต้องการเช่นนั้นจริงๆงั้นหรือ เมื่อมันเข้าสู่ร่างกายของเจ้า มันจะอยู่กับเจ้าตลอดไป และไม่มีวันหายไป ข้าคิดว่าข้าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เฉียนหงจือหัวเราะเย้ยหยันตนเอง บัวดำมองนางอย่างลึกซึ้ง ตอนนี้ข้าเริ่มรู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้เล็กน้อย หากเจ้าเลือกความตาย ข้าจะมอบมันให้เจ้าอย่างรวดเร็ว เจ้าจะไม่รู้สึกเจ็บปวดแม้แต่น้อย เทพมารดอนกล่าวอย่างไม่มีความสุข บัวดำ บัวดำกล่าวอย่างจริงจัง ไม่ว่าท่านจะไม่พอใจเพียงใด ข้าก็ปล่อยให้ท่านทำตามใจไม่ได้ การเข่นฆ่าและความตายเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหลีกเลี่ยง แต่การดูถูกเหยียดหยามไม่ใช่สิ่งที่เราควรทำ หากท่านยืนกรานเช่นนั้น ได้โปรดฆ่าข้าก่อน ตอนนี้เทพมารดอนไม่มีอำนาจพอที่จะต่อต้านเขา สิ่งที่นางทำได้คือหันหน้าไปด้วยความโกรธ เฉียนหงจือยิ้ม ขอบคุณสำหรับความตั้งใจของท่าน แต่หากข้าต้องการความตายที่รวดเร็ว เหตุใดข้าต้องมาที่นี่ บัวดำเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะแบมือ เอาล่ะ ข้าจะเคารพการตัดสินใจของเจ้า แต่โปรดฟังส่วนสุดท้ายที่ข้าจะพูด ตามความรู้ของข้า งูตัวนี้ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ มันมาจากแดนนรก ในฐานะศิษย์สำนักพิทักษ์กฎหมาย เจ้าควรรู้เรื่องนี้ เฉียนหงจือรีตา เห็นได้ชัดว่านางรู้เรื่องนี้อยู่แล้ว แดนนรกในตำนานมีขุมนรก หกสิบแปด ขุม และขุมย่อยอีกนับไม่ถ้วน มันเป็นสถานที่ที่ดวงวิญญาณจะเดินทางไปหลังความตาย บาปทั้งหมดของพวกเขาจะได้รับการพิพากษาในยมโลก มันเป็นตัวแทนของกฎหมายขั้นสูงสุด นอกจากนี้ นางยังเข้าใจดีว่า อสรพิษกู่จะไม่ทำให้นางตาย แต่มันเป็นการทรมาน มันเป็นบทลงโทษของแดนนรก มันเป็นการทำให้คนชั่วรู้สึกเจ็บปวดทรมานและกลับใจ งูตัวนี้เป็นงูพิษจากนรก มันไม่ต่างจากการทรมานในแดนนรก กล่าวอีกในก็คือ เจ้าจะอยู่ในนรกตลอดเวลาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ก่อนที่เขาจะพูดจบ เฉียนหงจือก็คว้ามันไปแล้ว นางยกผลึกอำพันขึ้น และมองดูอสรพิษตัวเล็กที่อยู่ภายใน จากนั้นนางก็ชำเลืองมองบัวดำและยกริมฝีปากขึ้น ขอบคุณสำหรับความตั้งใจดีของท่าน ภายใต้แสงแดด อสรพิษที่อยู่ภายในยิ่งดูงดงามขึ้น ทันใดนั้นนางก็โยนมันเข้าไปในปาก ท่ามกลางความมืดมิด รอยแตกปรากฏขึ้นบนพื้นผิวของผลึกอำพันก่อนจะแตกเป็นเสี่ยงๆอสรพิษหลุดจากพันธนาการ ราวกับสัตว์ร้ายได้กลิ่นเลือด มันดำดิ่งลึกลงไปด้วยตัวของมันเอง เฉียนหงจือสั่นสะท้านไปทั่วร่าง นางทรุดกายลงคุกเข่าในลำธารทันที อสรพิษตัวน้อยที่งดงามยิ่งกว่าสายรุ้ง ว่ายผ่านใบหน้าของนางราวกับรอยสัก มันว่ายอยู่ใต้ชั้นผิวหนังของนาง และดูเหมือนจะมีขนาดใหญ่กว่าตอนที่มันอยู่ในผลึกอำพันเล็กน้อย นางเบิกตากว้างและล้มลงอย่างไร้เรี่ยวแรง ความเจ็บปวดที่เกินกว่าคำบรรยายเคลื่อนผ่านร่างกายของนาง นางอ้าปากกว้าง แต่ความเจ็บปวดราวกับกำลังบีบลำคอของนาง และทำให้นางไม่สามารถส่งเสียงใดๆออกมา อย่างไรก็ตาม ร่างกายของนางทุกตารางนิ้วกำลังกรีดร้อง ดวงวิญญาณของนางกำลังร่ำไห้ นางประเมินการทรมานจากนรกต่ำเกินไป นางคิดผิด นางไม่ได้แข็งแกร่งเท่ากับที่นางจินตนาการว่านางเป็น นางเริ่มเสียใจ และอยากกำจัดความเจ็บปวดนี้ทิ้งไป แม้นางจะเบิกตากว้างจนถึงขีดสุด แต่การมองเห็นของนางยังพร่ามัว นางพยายามมองไปที่เงาดำอันคลุมเครือ ที่กำลังเคลื่อนที่เข้ามาหานาง ในเมื่อนี่คือเส้นทางที่เจ้าเลือก ข้าก็ขอให้เจ้าเดินทางด้วยสวัสดิภาพ บัวดำกล่าวกับเทพมารดอน ผู้ซึ่งมีความสุขกับความเจ็บปวดของเฉียนหงจือ ไปกันเถอะ เทพมารดอนกล่าว ขอดูอีกรอบ บัวดำมองนางด้วยสายตาตำหนิ และทำให้เทพมารดอนบ่นว่า ขี้งก เมื่อเวลาผ่านไป ดูเหมือนอสรพิษนรกจะพอใจแล้ว มันเริ่มสงบลง เฉียนหงจือประคองร่างของนางคลืบคลานออกไป ท้องฟ้ามืดสลัว นางพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจัดระเบียบความคิดที่วุ่นวายของนาง เทพมารดอนไม่ได้แตะต้องนาง มันดีกว่าสถานการณ์ที่ดีที่สุดที่นางเคยจินตนาการไว้มาก ในความเป็นจริง หากคนทั่วไปเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดชนิดนี้ พวกเขาคงหมดสติหรือกลายเป็นบ้า แต่นางยังสามารถประคองสติเอาไว้ และเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดตลอดเวลา เมื่อนางกลับมามีสติ สิ่งแรกที่นางทำคือใช้เล็บอันแหลมคมของนางจิกลำคอของตน เลือดอุ่นๆไหลซึมออกมา นางชักมือกลับและพยายามส่งตัวยืนขึ้น นางพบถ้ำเล็กๆบนภูเขาและพุ่งเข้าไปก่อนจะหมดสติ นางฝันถึงอสรพิษตัวใหญ่ที่งดงามกำลังกลืนนางเข้าไป นางสะดุ้งตื่นขึ้น และรู้สึกถึงความเจ็บปวดอีกครั้ง เวลาล่วงเลยผ่านไป นางดื่มน้ำและกินอาหารที่เตรียมไว้ ก่อนจะรอรับความเจ็บปวดรอบต่อไปด้วยความหวาดกลัว ถูกต้อง หวาดกลัว มันเป็นความหวาดกลัวที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน แม้ในยามที่นางพักผ่อน อสรพิษก็ยังทรมานนางด้วยวิธีที่แตกต่างออกไป ซึ่งทำให้นางรู้สึกอยากตายในทุกขณะ อย่างไรก็ตาม นางปฏิเสธที่จะทำเช่นนั้น นางพยายามเคลื่อนไหวระหว่างการลงโทษ แต่มันยิ่งทำให้สถานการณ์เลวร้ายลง ทุกครั้งที่นางเสียสติ นางจะฉีกผิวหนังทุกตารางนิ้วของนาง และพยายามนำอสรพิษออกไป โชคดีที่ร่างกายของผู้ฝึกตนแข็งแกร่ง ดังนั้นบาดแผลของนางจึงฟื้นตัวเร็วมาก นางยังเกิดความคิดไร้สาระ หากนางถลกหนังของนางออก อสรพิษจะหลุดออกมาหรือไม่ อย่างไรก็ตาม ความมีเหตุผลของนางยังหยุดนางเอาไว้ อสรพิษรวมเข้ากับร่างกายของนางแล้ว หากนางทำเช่นนั้น นางจะตายในไม่ช้า นางจะตายเช่นนี้ไม่ได้ ทันใดนั้นสัญญาณอันตรายก็แจ้งเตือนนาง ปีศาจที่ดูเหมือนแมวป่าติดตามกลิ่นเลือดมาถึงถ้ำแห่งนี้ ในตาของมันส่องประกายอยู่ในความมืด บางทีนี่อาจเป็นสัตว์ปีศาจกินคนในภารกิจของนาง แต่มันไม่สำคัญอีกต่อไป แม้นางจะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ นางก็ไม่มั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะมัน โดยไม่ต้องกล่าวถึงตอนนี้ที่นางอ่อนแอมาก แม้แต่การขยับนิ้วก็ยังยากลำบาก